สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม GTA 3 กันนะครับ นี่ครับ ดูหน้ามันแล้วจะมันใช่ไหมครับล่ะ ซึ่งลิงก์นี่หาโหลดยากมากครับ ผมไปโหลดในอินเทอร์เน็ตหรือ YouTube เนี่ยแหละครับ หาโหลดยากมากครับ แอปจีนหรือแอป4399 หรืออะไรแอปจีนอะไรทั้งหลายแหละนะครับ blah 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 มันจะ มีไวรัสสิงอยู่ครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เครื่องคุณรวนช้า อย่างกับเตาแถมยังแบตหมด ไวแบบอัตโนมัติ หรือบางครั้งปิดเครื่องแบตหมด ปวด คอ ขอน้ำหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวดูนะครับความตลกยากะ แต่ความตลกมันจะมีกว่านี้นะครับ GTA อันนี้ความตลกมันจะมีกว่านี้ ชื่อเนี่ยนะครับความตลกมันจะมีเยอะกว่านี้ครับ เกม GTA นะครับ ไปหารถก็แล้วกันครับ ไปหารถก่อนครับ ตอนนี้ผมไม่มีรถใช้เลย ผมจะมารีวิวเกมนี้นะครับ มันสนุกมากเลย ขอบอกย่าเดินฮักวิ่ง เอารถที่อะไรก็เอารถมาเถอะ ไอ้คันนี้หายาก ออกมานี่เลยนะ เอ้ย ไปแล้วนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะ ครับ
KJR Rhythm Earth AI Music, music for the
อย่างมัน จะมัน มากนะครับ GTA
masses.
นี้
All day, all night, Liberty City's only 24-hour dub music radio.
อยากจะกลุ่ม
Bringing peace to the
ผมจะมาบอกวิธีการไปบ้านนะครับ ไปบ้านแบบง่ายๆ โอ้ยเหี้ยเฮ้อเลยอะเฮ้อ ไอ้เหี้ย O R O อะไรก็ไม่รู้
This is KJR,
R O R O อยู่ได้
and I'm Horace Walsh, the only pacifist in town.
ดราก้อนบอล
Some will take money and make big enemy.
นี่ครับบ้านเรา
I man take love
บ้านเราจะดูเก่าสุดๆเลยครับ บ้านเราจะ นี่ครับ ทางเข้าบ้านเราอ๋อนี่อะไรครับ เลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ เลี้ยวเข้าตรงนี้แหละครับ บ้านเรา รถมันเละอย่างนี้ใช่ไหมครับ แค่เข้าโรงซ่อมของ หรือที่จอดรถของรถเราแค่ออกมา แล้วเข้าไปบ่อย เนี่ยครับ แต่ไอ้ตรงนี้มันยังบุ๋มอยู่ครับ ต้องออกมาแล้วก็รอนานๆอยู่นิดสักประมาณ1 2 3หรือ10วิเนี่ยครับ นี่มันจะใหม่ทันที โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าสำหรับใครที่พอใจคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ นี่นี่แน่นี่